อยากทราบาอุบาสกอุบาสิกาจับต้องกายกันได้ไหมจับให้ยังล่ะมาอยู่ยังเสกต่างค้นต่างโยเป็นอย่างถ้าไม่ได้ผิดศีลข้อไหนเด็กผู้ชายผู้หญิงจับต้องได้ไหมผมเห็นแต่การยืดสิ่งของให้ระหว่างกันมีแต่ให้วางลงก่อนจึงจับเอาได้มาจากน้ำยืนอุบลร,ราชธานี ความจริงนั้นก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นดอกแต่ท่านกั้นรั้วไว้ให้มันละเอียดขึ้นอย่าไปจับกันนั้นแหละดีที่สุดมันจะผิดหรือไม่ผิดเรากลัวไว้ดีที่สุดนั่นป้องกันไว้ขนาดนั้นเพิ่นยังพ่ายามอยู่หันอย่าว่าแต่ขนาดนั้นเลยปานนั้นก็ยังมีเรื่องมีราวจมจับอยู่ประเทศไทยไม่ได้นี้ไปจับประเทศอื่นเข้าไปเองมันจะจิบหายไปบ่อนศาสนาชื่อไว้เน ฮาลลัางไกลๆโอ้ยข่อ,อ,อ,อยย่านเจา้าเดว่าฉันยามาไกลข่โอยเดว่าฉันเป็นอย่างต้องเป็นทักที่ทีแกเปนหาอยู่เลยเดถึงมันไม่ผิดก็ให้กลัวไว้ดีกว่านะมันจะได้ช่วยกันรักษาจาับต้องเด็กๆเล็กๆไม่ไม่มีความรู้สึกกำหนัดอะไรก็ไม่ไม่ควรทําให้เกิดตัวอย่างอย่างอื่นจากเด็กนั่นแหละมันจะเป็นผู้ใจอาตมาไปวัดหนึ่งในประเทศไทยนี่แหละ จังหวัดสระบุรีนี่แหละไม่ใช่ที่ไหนวัดอยู่บนเขาไปเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณแปดปีเจ็ดปีแปปีนอนอยู่บนเตียงพระนอนอยู่บนตักพักเข้าเคียกันพระก็เป็นพระแกะ่ๆอายุตั้งแปดสิบเก้าสิบถามว่าใครล่ะครับหลวงพ่ออาตมาเห็นว่าแก่เป็นพระผู้ใหญ่ผู้เท่าไปปากแต่ในใจนี้ก็นึก ไม่สบายมองเห็นภาพเช่นนั้นแต่เราจําเป็นต้องกราบกราบเพื่อเชิดชูธรรมวินันการกราบเขาลงไปได้มันเป็นการชั้นะกิเลสของเราบางทีกิเลสมันยืดมันจะวาดตนเองดีกว่าเขาอยู่เรื่อยกราบใครก็ไม่ได้พระอรหันต์เมื่อบวชตามหลังพระพุทธชนท่านก็กราบการกราบนั้นอนุเคราะห์พระพุทธชนด้วย ให้พุทุชนเกิดอายเกิดย้านบาปาท่านรู้นะเว่าวมากราบกูคนลุกยำยาพู้ปุตตกนรกตายบ่เป็นการอนุเคราะห์กันด้วยและเป็นการเชิดชูธรรมปไหนด้วยพ็กราบแต่เห็นเด็กนอนอยู่ในเตียงของท่านเขาเคียก็ถามมาหลวงพ่อเด็กที่มาจากไหนลูกแมวท่านว่าเงี้ยลูกชาวเขาอยู่บนภูบนเขาผมเอามาเลี้ยงพ่อแม่มันทิ้งในกุฏิ ของท่านไม่แต่ผู้หญิงแม่มัน,ม,นมันวัดหรือมันเฮือนคนน้อเนี่น้อก็เหมือนฝันไปฝันไปเห็นอันนี้เล่าให้ฟังพวกเราดีถ้ากลัวไว้ละดีที่สุดรักษาไว้ดีที่สุดนะโยมแม้แต่จะยื่นของให้กันก็ไม่จับต้องจะอนุเคราะห์พระด้วยพระสงฆ์องค์เจ้าเห็นก็จะนึกอายขึ้นมาเดี๋ยวนี้พระของเราจะให้เทกแล้วนะ คุยกับซีกาบางทีสองตอบสอ,องอยู่ในที่มืดๆลับๆก็มีมีคนอยากขวายโทรศัพท์ให้อาัมมาอาตมาอย่างนึกกลัวอยู่เดีจะว่าฮัลโหลหลวงพี่เจ้าค้ามาในสวาจ,จังไรบัดเนี่ยก็จะบอกว่าฮัลโหลอาตมาพูดนะก็จะบอกว่าบอกมูก็พอเห็นน้ำมันนี่ว่า,ม,นนวามันจะใสก็พอจบับปัดมันเป็นที่รับหูหรือจะเป็นที่รับตานี่เป็นที่รับหู สงสัยเลยเนะี่ยจะมีหัวมันเลยดีกว่าให้อย่างมาหากมาลวดเอาอย่างนี้เอาแลนะเนาะผ่านไปเฮ้ยถามจกหลอกเกล็กตัวเนี้